เจนเจนสัญญากับเราสิเจนจะทำแบบนี้อีกนะเจนจะหายไปไหนแบบนี้อีกเข้าใจไหมเจนต้องอยู่กับเรานะ
เราสัญญาไม่ได้จริงๆอ่ะ
เจนจะต้องไปจริงๆหรอ ถ้าเจนต้องไปจริงๆอะ เราขออะไรเจนเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม เราขอกอดเจน เป็นครั้งสุดท้ายได้หรือเปล่า
อืม
เราชอบเจนได้ยินไหม เจนไปแล้วเราจะอยู่กับใคร เราชอบเจนนะเจนได้ยินไหมอะ เจนจะไปได้ไหมอะ เจนเจนไม่ไปได้ไหมอะ เจน
ขอบคุณนะเบล เพราะเธอนั่นแหละ ที่ทำให้ฉันอะได้สัมผัสกับความรักอีกครั้ง